สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความแตกต่างของบริการแบบ FCL กับ LCL กัน โดยเริ่มแรกนั้นเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบริการ LCL กันก่อน หรือ Less Container Load ซึ่งบริการแบบ LCL นั้นก็คือตู้ container ที่มีสินค้าอยู่หลากหลายประเภทข้างใน โดยสินค้าที่อยู่ข้างในนั้นจะเป็นสินค้าของเจ้าของหลายราย ซึ่งบริการแบบ LCL นั้นก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการขนส่งสินค้าในปริมาณที่น้อย และต่อมาเราจะมาดูข้อดีข้อเสียของ LCL กัน โดยข้อดีของ LCL นั้นก็คือ เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการขนส่งสินค้าที่มีปริมาณที่น้อย และข้อเสียของ LCL นั้นก็คือ สินค้ามีโอกาสสูงที่จะเกิดความเสียหาย และ 2. มีราคาต่อหน่วยที่สูง และ 3. การขนส่งนั้นจะล่าช้ากว่าแบบ FCL เพราะว่าทางด้านศุลกากรนั้นจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบสินค้า และในส่วนที่ 2 นั้นก็คือบริการแบบ FCL หรือ Full Container Load ซึ่งบริการแบบ FCL นั้นก็จะเป็นตู้ container ที่มีสินค้าอยู่หลากหลายประเภทข้างใน โดยสินค้าที่อยู่ข้างในนั้นจะเป็นของเจ้าของเพียงรายเดียว ซึ่งบริการแบบ FCL นั้นก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการขนส่งสินค้าในปริมาณที่มาก โดยข้อดีข้อเสียของ FCL นั้นก็จะมีดังนี้ โดยข้อดีของ FCL นั้นก็คือ มีราคาต่อหน่วยที่ต่ำ มีโอกาสต่ำที่จะเกิดความเสียหายต่อสินค้า และมีการขนส่งที่รวดเร็วกว่าแบบ LCL และข้อเสียของบริการแบบ FCL นั้นก็คือ จะไม่เหมาะกับการขนส่งสินค้าในปริมาณที่น้อย ซึ่งจะทำให้ค่าขนส่งนั้นมีราคาที่แพงขึ้น